จากลูกจ้างสู่ผู้ประกอบการต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารินก็จะมาแชร์วิธีที่จะ ออกจากการเป็นลูกจ้างสู่ผู้ประกอบการนะครับ ก็เตรียมใจไว้เลยว่าต้องเจออะไรที่หนักกว่าแน่ๆนะครับ แต่ว่าคลิปนี้สำหรับคนที่มีเป้าหมายที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเท่านั้นนะครับ ถ้าใครที่ยัง happy กับงานประจำหรือว่ายังชอบงานที่ทำอยู่ ยังไม่ได้อยากเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ทำไปเพราะว่าเป้าหมายในชีวิต แล้วก็ความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่า ไม่ได้แล้วอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากมีแบบคุณภาพชีวิตที่มันดีกว่าที่เป็นอยู่ หรือว่าอยากแบบต้องทำอะไรแล้วรู้แล้วว่าถ้าจะรวยขึ้นเนี่ยจะต้องทำธุรกิจเท่านั้นนะครับจะต้องทำไงบ้างเอ๊ะแต่เราก็ยังทำงานประจำอยู่เลย ถ้าออกตอนนี้แล้วเราจะเอาอะไรกินใช่ไหมครับอ่ะก็เดี๋ยวมาแนะนำแปด step ง่ายๆแล้วกันนะครับในการเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวขอดูสคริปต์ไปด้วยนะจดไว้เอามาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับอย่างแรกเลยก็คือเตรียมใจนะครับข้อหนึ่งคือเตรียมใจก่อนเลย เตรียมใจไว้เลยว่าการที่เรากำลังจะเปลี่ยนจากอ่าถ้าใครดูคลิปเงินสี่ด้านแล้วจะเข้าใจโอเคไหมใครยังไม่ได้ดูไปดูก่อนนะ เราจะเปลี่ยนจากฝั่งซ้ายมาอยู่ฝั่งขวาเนี่ยมันต้องเปลี่ยนที่ความคิดก่อนโอเคไหมเพราะว่าเงินอ่าคนฝั่งซ้ายกับคนที่ทำจากเงินฝั่งขวาเนี่ยมันความคิดมันไม่เหมือนกันนะครับ คนที่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยเราอาจจะแบบว่าโอ้ฉันแบบว่าบอกมาเลยว่าต้องทำอะไรแบบมีคำสั่งอะไรอยากทำตามคำสั่ง แล้วก็ให้มันจบๆไปในแต่ละวันแล้วก็จ่ายเงินฉันมาทำงานแล้วก็จ่ายเงินมาทำแล้วได้เงินเลยทำงานแล้วก็ต้องได้เงินอะไรแบบนี้ต้องมีเงินเดือนต้องบอกผลตอบแทนบอกอะไรมานะครับแต่ฝั่งขวาเนี่ยมันจะต้องข้ามกันนะครับอย่างเช่น entrepreneur ที่เป็นผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจเนี่ยแน่นอนว่าในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับหลายๆธุรกิจที่กำลังเป็นสตาร์ทอัพหรือว่าเราเริ่มจากศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะยังไม่ได้มีรายได้มากนัก แต่ว่าเรามองด้วย vision เนาะมันจะมี skill ต่างกันคือเรื่องของ vision ที่เราต้องมองไปข้างหน้าว่าเฮ้ยเราทำแล้วอ่ะมันคุ้มค่ายังไง มันคุ้มค่าที่จะทำไหมสิ่งนี้อย่างเช่นตอนที่มาเรียนเปิดเพจสอนเทรดใหม่ๆใช่ไหมครับปีแรกเนี่ยคือทำโดยที่ไม่ได้เงินนะไม่มีรายได้เลยสักบาทเดียวในช่วงปีแรกที่ยังทำอยู่ แต่เรา ทำในช่วงที่ยังทำงานประจำอยู่นะครับก็คือก็เป็น พนักงานเนี่ยแหละแล้วก็ทำแบบเพิ่มด้วยนะครับอ่ะอย่างที่สองก็คือ ตรวจสุขภาพการเงินของตัวเองก่อนอันนี้สำคัญมากๆนะครับเคยตรวจสุขภาพการเงินของตัวเองไหมอย่าง เรื่องของการทำ personal income statement การทำบัญชีรายรับรายจ่ายอะไรเงี้ยเคยทำไหมเคยดูไหมว่าเรามีรายจ่ายกับรายรับแบบ balance กันรายจ่ายกับรายรับเออรายรายได้กับรายจ่ายเนี่ยแบบ balance กันยังไงบ้างอันไหนอันไหนบวกอันไหนลบอันไหนเยอะกว่ากันนะครับแล้วก็มีช่องทางไหนยังไงบ้างมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับเพื่อกำจัดมะเร็งการเงินของเราไปก่อนเราจะได้มีเงินเก็บเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ข้อที่สามนะครับก็คือวางแผนหกเดือนอ่าวางแผนหกเดือนก่อนถ้าอันนี้จริงๆไปเอามาจากหนังสือที่อ่านเหมือนกันแล้วก็ อ่าก็ practical แล้วนะครับ ก็คือในช่วง หก เดือนที่กำลังจะมาถึงเนี่ยเอาลองคิดดูนะว่า ถ้าสมมติว่าเราออกจากงานตอนเนี้ย เราจะมีเงินพอใช้ในอีก หก เดือนข้างหน้าไหม มันมาจากข้อสองนะครับ ที่เราดูก่อนว่ารายจ่ายในแต่ละเดือนของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นเดือนละ สองหมื่น สามหมื่น ที่เป็นรายจ่ายอ่ะถ้าเราจะต้องอยู่ไปอันนี้สมมุติเฉยๆนะ อีก หก เดือนข้างหน้าแน่นอนว่าเราควรจะมีเงินแบบในบัญชีไว้สักเท่าไหร่ สองหมื่น คูณหก เป็นแสนสองประมาณนี้นะครับ อ่ะแสนสองเนี่ยต้องอยู่ในบัญชีแล้วถูกปะเราถึงจะแบบว่าอีก หก เดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องกังวลกับอ่าค่าใช้จ่ายหรืออะไร แต่ว่าที่แนะนำจริงคืออ่าไม่แนะนำให้ลาออกทันทีนะครับ ถ้าเราเจอโอกาสเจองานเจอธุรกิจหรืออะไรเงี้ย ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งคิดจะลาออกจากงานนะครับ ยึดเกาะงานไว้ก่อน เพราะมันยังเป็นรายได้ที่มันก็แน่นอนที่ได้เข้ามาทุกเดือนนะครับ มีรายได้อยู่ แต่สิ่งที่ต้องทำคือข้อห้านะครับ ข้อห้า เฮ้ย ข้ามข้อสี่ไปได้ยังไง ข้อสี่ อ้าว มันคือข้อสี่ sorry ทุกคน เรามีทั้งหมดแค่เจ็ดข้อนะ <laughs> ข้อสี่คือแบ่งเวลาเรียนรู้นะครับ แบ่งเวลาเรียนรู้ ว่า อ่าเราจะเรียนรู้อะไรล่ะ สิ่งที่เราจะออกไปทำอย่างเช่นจะออกมาทำธุรกิจเนี้ย เราก็ต้องมาศึกษาว่าธุรกิจที่เรากำลังจะทำเนี่ยเราจะต้องวางแผนยังไงบ้างจริงไหม เราจะต้องอ่าเตรียมเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเรียนรู้อะไรบ้าง แต่ที่สำคัญเลยคือแบ่งเวลาเรียนรู้ก่อนในช่วงแรกที่เรายังทำงานประจำอยู่ เราจะมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดวันอาทิตย์ หรือช่วงเวลาหลังเลิกงาน หรือช่วงเวลาแบบชั่วโมงนึงก่อนนอนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันไม่ดึกมากจนเกินไป หรือตื่นเช้าขึ้นอีกสักชั่วโมงนึงนะครับ อันนี้สุขภาพก็สำคัญนะไปจัดเวลากันนะครับ แบ่งเวลาแล้วก็มันมีอยู่แล้วทุกคนมีเวลาเรียนรู้อยู่แล้ว ถ้าเราจะทำอ่ะมันทำได้อยู่แล้วใช่ไหมตอบตัวเองสิเออมันทำถ้าเราจะทำอ่ะมันทำได้อยู่แล้ว เราแบ่งเวลาเรียนรู้ก่อน ซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะรู้สึกว่ามันชีวิตมันหนักกว่าเพื่อนๆในใกล้ๆตัวเรารอบๆตัวเราหรือในรุ่นเดียวกันหน่อยนะครับ มันจะหนักกว่าหน่อยในช่วงแรกๆแค่นั้นแหละ แต่พอเราเริ่มเรียนรู้ได้เรามีความรู้เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ เราก็เริ่มทำอะไรมากขึ้นนะเหมือนกับช่วงแรกๆที่มาเรียนทำธุรกิจใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องแบบว่าอุ๊ย งานก็ทำให้เสร็จก่อนเอางานแบบงานประจำแล้วก็เวลาที่เหลืออยู่เราก็จัดการมาเรียนรู้อ่านหนังสือเพิ่มดู YouTube นะครับฟังคลิปของคนที่เขาประสบความสำเร็จต่างๆในด้านที่เรากำลังจะทำแล้วก็คิดวางแผนว่าแบบเอ๊ะเราจะทำ อะไรเพิ่มบ้างแล้วจะต้องเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้เวลาแบบแบ่งเวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะ ข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าก็คือเราก็แอบปลูกธุรกิจไว้ก่อนอ่าแอบทำแบบว่าเราอาจจะทำเพจทำ YouTube หรือว่าทำแบบเป็นหน้าร้านแต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นออนไลน์ใช่ไหมครับเออแต่ว่าถ้าบางคนอาจจะไปเปิดเป็นหน้าร้านไว้แต่ว่ามันก็ต้องลงทุนไงนั้นทำเป็นออนไลน์ดีกว่าเนาะเริ่มแบบอาจจะการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ก่อนหรือว่าอาจจะเปิดแบบอ่าเป็นก็คือหน้าเพจมันก็คือหน้าร้านนั่นแหละใช่ไหมครับเราก็อาจจะเปิดเพจมาก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เริ่มอ่า เริ่มประดับร้านเขาเรียกว่าจัดร้านเนาะเราก็เอาความรู้ที่เราเริ่มลงเรียนมาเริ่มมาลงมือทำนะครับหรือบางคนอาจจะเป็นการออกไปหาลูกค้าหรือว่าเก็บสะสมรายชื่อลูกค้าเพิ่มขึ้นเราก็เริ่มลงมือทำแบบอาอาจจะทำได้ไม่เยอะมากนะครับเพราะเรายังไม่ได้ full time เรายังมีงานประจำอยู่เนาะแต่ว่าเราก็แบ่งเวลาแบบแอบมาทำไว้ปลูกธุรกิจต้นเล็กๆนี้ไว้นะครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆข้อหกนะครับเลี้ยงให้โตเลี้ยงให้มันโตขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งรายได้ที่เป็นธุรกิจแนะนำให้ทำธุรกิจเสริมนะอย่าไปหางานทำเสริมนะเข้าใจคำว่างานกับธุรกิจก่อนนะอ่ะทำแบบที่เป็น side business ไปก่อนนะครับอ่ะทำเป็น side business ก่อนพอเริ่ม มันเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆองค์กรเราเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเริ่มมีแบบว่าเริ่มมีเขาเรียกไงอ่ะจากคนเดียวก็เริ่มมีหลายๆคนมากขึ้นเริ่มมีลูกค้าหลายคนมากขึ้นเริ่มมีแบบอาจจะเป็นเรียกว่าแฟรนไชส์ของเราเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับธุรกิจมันเริ่มขยายขึ้นรายได้มันก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนมันจะเริ่มสูงจนแซงงานประจำโอเคไหมอ่ามันจะเริ่มถ้าทำธุรกิจเสริมบางประเภทเนี่ย รายได้เนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มอ่าพอมันเริ่มมีแรงส่งแรงเหวี่ยงใช่ไหมมันจะเริ่มทำงานน้อยลงนะครับอ่ามันจะเริ่มทำงานน้อยลงแต่ว่ารายได้มันจะเพิ่มขึ้นอ่าแต่งานที่เราทำอยู่เนี่ยอาจจะเป็นงานที่เราทำหนักแค่ไหนรายได้ก็จะเท่าเดิมต่อให้วันนี้เราขยันเพิ่มขึ้นอีกสิบชั่วโมง โอ ที เงินเดือนก็ยังเท่าเดิมถูกไหมครับเขาก็ไม่ได้มาเพิ่มเงินเดือนให้เราอ่ะตรงนี้นะครับข้อเจ็ดสุดท้ายนะครับเป็นจุดตัดสินใจของเราเดี๋ยวมันจะถึงจุดหนึ่งที่เราได้ลาออกจากงานนะครับถ้าเราไม่ happy กับงานนะก็ลองทำตามแบบเจ็ดขั้นตอนนี้นะครับค่อยๆค่อยๆปลูกเป็น side business มาก่อนนะครับแล้วก็จริงๆอะเราสามารถแบ่งเวลาทำได้หลายอย่างเลยนะอาจจะไม่ได้แค่ business เดียวเนาะแต่ว่าเราเลือก business ที่มันทำแล้วมันคุ้มค่าบางทีมันมีแค่ business เดียวที่มันคุ้มค่าแล้วมันมั่นคงมองเห็นอนาคตได้ไกลมากๆเนี่ยมันก็คุ้มกว่าที่เราจะแบบแบ่งเวลาไปทำหลายอย่างก็เหนื่อยใช่ไหมครับเราก็อาจจะเลือกทำในสิ่งที่เราแบบสนใจหรือว่าเราฟังแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นโอกาสหรืออะไรเงี้ยนะครับก็ลองทำแบบนี้ดูอันนี้เป็นวิธีที่ทำมาแล้วนะครับแล้วก็เลยอยากเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆให้กับทุกคนได้ลองนำไปใช้ดูบ้างนะครับแล้วก็หรืออาจจะได้วิธีคิดอะไรไปก็ดีใจด้วยนะครับก็ยินดีที่ได้แบ่งปันข้อมูลความรู้และประสบการณ์ให้นะครับส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังอีกก็ติดตามชมกันแล้วกันนะครับสวัสดีครับ